สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตการก่อสร้างนะครับ รถไฟความเร็วสูงนะครับ จาก สถานีนะครับสระบุรีนะครับไปจนถึง นะครับสถานี ชุมทางบ้านหนองบัวนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มาอัปเดตให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนนะครับ มีการ ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ อยู่ตำแหน่งอยู่ตรงสถานีเก่านะครับ อันนี้ ก็จะมีตอนนี้ก็มีบางส่วนก็วางคานทางวิ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีบางส่วนก็นะครับ เริ่ม มีการทำเสาฐานรากขึ้นไปแล้วครับ นะฮะโดยส่วนมากก็
สระบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
ตั้งแต่สถานีสระบุรีนะครับเป็นต้นไปนะครับ ก็
ชุมทางแก่งคอยขามเสด็จมวกเหล็กปากช่องเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะครับมีการวางคานทางวิ่ง ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ สังเกตว่าจะยาวไป ค่อนข้างเยอะเลยครับ จากที่ผมนั่งรถไฟดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับ สถานี สระบุรีนะครับ ไปจนถึงชุมทางบ้านหนองบัวนะครับ ก็ มีความตื้นตันใจนะครับโครงสร้างเริ่มขึ้นมาเยอะนะครับ อย่างน้อยก็มีความหวังมากขึ้นนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ทางวิ่ง คานทางวิ่งนะครับ เริ่มขึ้นมากันหมดแล้วครับ ค่อนข้างที่จะเรียงไปเยอะนะครับ โอ้ถือว่าเป็น สีสันที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็มีความ คืบหน้าเยอะครับ ตอนนี้ทางวิ่งจะต้องยกระดับนะครับข้าม แม่น้ำนะครับก็ กำลังก่อสร้างนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับ เสาฐานรากก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มีการ ก่อสร้างมา หากันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ก็เหลือแค่ตรงทำข้ามแม่น้ำนะครับเห็นไหมฮะ ความคืบหน้าถือว่าโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับของ สถานีสระบุรีนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับตรงไปข้างหน้าเราก็จะเห็น สถานีรถไฟสระบุรีนะครับ ตัวอันที่จะสร้างใหม่นะครับอันนั้นก็จะ สร้างทั้ง ความเร็วสูงนะครับแล้วก็ ตัวความรถไฟทางไกลนะครับน่าจะไปอยู่ด้วยตำแหน่งเดียวกันนะครับ นี่เดี๋ยวตรงประมาณข้างหน้านะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวทุกท่านก็จะเห็นนะครับตัว สถานีใหม่นะครับ นี่นะครับอีกประมาณสัก300 เมตรนะครับก็ จะถึงตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีนะครับที่กำลังก่อสร้างนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับ ศาลากลางจังหวัดสระบุรีเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับทุกท่านเขากำลังลงมือก่อสร้างกันเลยนะครับนี่ ครับอยู่ข้างๆบริเวณหนองน้ำนะครับ นี่นะครับตรงข้าง ตรงขวามือก็จะเป็น ศาลากลางจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่นะครับเริ่ม กำลังเริ่มก่อสร้างแล้วครับนี่ถ้าทุกท่านจะสังเกตว่าจะมีถ้าเสาตอหม้อเยอะๆนะครับ เรียงกันหลายๆตัวเนี่ยใช่เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นบริเวณเนาะนะครับดูโครงสร้างครับโอ้ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับ นี่ทุกท่านนี่กำลังก่อสร้างเลยครับ นะครับ นี่ครับผม ดูอลังการมากเลยครับโอ้ใหญ่โตนะครับ นี่นะครับเริ่มมีการเคลียร์หน้าดิน เริ่มมีการสำรวจแล้วนะครับ นี่ครับโอ้โหแบบอลังการมากเลยครับผมเห็นสถานีสระบุรีนี่แหละครับตื่นเต้นเลยนะครับ โอ้ดูอลังการใหญ่โตมากนะครับเขาจะ สร้างแบบรวมอยู่ด้วยกันเลยนะครับทั้งรถไฟความเร็วสูงนะครับแล้วก็ สถานีรถไฟทางไกลนะครับ ก็จะอยู่ด้วยกันเลยนะครับ รถไฟทางไกลนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ตัวรถไฟความเร็วสูงก็ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับผมก็ผ่านมาแล้วนะครับทุกท่านเป็นไงครับความตื่นเต้นของบ้านเรา นะครับ นี่ครับก็ ในระหว่างข้างทางนะครับ เรื่อยๆไปจนถึงสถานี ชุมทางบ้านหนองบัวนะครับ ก็จะสังเกตว่า ทาง รถไฟนะครับ คานทางวิ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะขึ้นหมดเรียบร้อยแล้วทุกท่านโอ้โห นะครับเป็นไงครับดูมีความหวังนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเสามันเรียงตั้งงาหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีการขึ้นคานทางวิ่งเรียบร้อยนะครับ ถือว่าสำเร็จไปค่อนข้างเยอะแล้วครับ เนี่ยครับ โอ้โหถือเป็นความคืบหน้าแบบ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมว่าน่าจะเหลือเฉพาะใส่รั้วขาวๆข้างบนนะครับ เหลือแค่ ในอนาคตก็น่าจะเหลือแค่เอารางมาวิ่งเท่านั้นแหละผมว่าเอารางมาใส่เนาะ นะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ความคืบหน้าครับ ดูมีความหวังครับผมนะครับ ดูความคืบหน้าทุกท่านอ่ะ เรากำลังเข้าสู่ชุมทางหนองบัวนะครับ นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ให้การติดตามรับชมนะครับ ทางคลิปของเรานะครับ ทาง ช่องเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมฝาก กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ